เอาละครับมาดูครับตอนนี้ครับวงที่ปรากฏขึ้นมาครับกลางวงเลยเนี่ยคือฮาเซนดาเดลพาทอนนะครับ
เฮ้ย เอ็ม สิบหก ฮะ ด้านข้างมีมารอนนะฮะของ
อืม
คิวซี
ครับ
ครับ
ดูฮะ
หืม หืม <coughs> มารอน โอ้ แล้วมารอนใจแกได้นะ พี่อาร์ต เอส
ครับ
อาร์ ฮะ โทษที เอ็ม สิบหก ครับ ออกมาเลยครับ ยู เอ็ม พี ครับ เหมือนแกเจ้าตัวนี้เลยครับสไลด์สิบหก ครับ เอาละครับ มียิงคูๆมาละมารอนชุดเดียวจาก เอ็ม สิบหก วันนี้แกฮอตเหลือเกินครับ แล้วดูให้ เอ้ย แล้วยิงไกลๆไปไกลๆเจ็บหนักด้วยครับไลแคน
อืม
ยังเอาฮะ ผมบอกก่อนเลยแล้วก้อยชิคเก็บมารอนไปแล้วครับสำหรับ คิว ซี First Blood เป็นของ เอ็ม สิบหก และไกลๆไกลๆหมีภู เอ็ม สิบหก ไกลๆไกลๆแม่มันยิงยากฮะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับมีผู้ มาดูอะไรขั้น ถัดกลับมาที่หมีภูอีกครั้งนึงครับ โครชิ ดูชาร์เปอร์ก็ดูมาเสียกระบวนเหมือนกันนะช็อตนี้ครับ จะเซตต่อหรือว่าจะถอนกำลังออกมาเลย คิว ซี วันนี้ลงบวกค่อนข้างบ่อยโดยเฉพาะเจอชาร์เปอร์เนี่ยฮะ เหมือนใจแกตรงกันหรือว่าแกเลือกที่จะลงเมืองเดียวกันซะซะเป็นประจำเลยนะ
ครับ
ทั้งที่เมืองที่แกลงมันก็ไม่ใช่เชิงว่าเป็นเมืองด้วยนะครับเป็นเหมือนกับแบบบ้านที่อยู่รอบๆนะครับ ครั้งหนึ่งที่อิเลนเกลแล้วก็อีกครั้งหนึ่งที่มิรามานะฮะ
ครับ ดูครับ เอ็ม สิบหก ครับ
มีภูครับเลาะเลาะอ้อมอ้อมมา
เฮ้ยเฮ้ยเอาคืน เออเพิ่มเพิ่มล่วงรถ
เรียบ ถามจริงๆ เอ็ม สิบหกโฮโล
เอ็ม สิบหก ผมว่า เอ็ม สิบหก วันนี้ฮอตมากเลยนะ ผมบอกก่อนเลยฮะ แกเคาะแท็บแท็บแท็บ เอ็ม สิบหก โฮโลไปน็อกนะฮะ แต่อะไรแค่ใน
นี่ไงฮะ
โอ้ย
มีภูฮะ เอ็ม สิบหก Headshot ไปด้วย เอ็ม สิบหก ก็สมชื่อแกอยู่ เอ็ม สิบหก
หรือว่าจะเป็นปืนที่แกตามหามานานตั้งแต่เกิด
<laughs> ตั้งแต่ชื่อกันแล้วฮะ เอ็ม สิบหก
แล้วอย่างไกลนะเว้ยท่านผู้ชมเว้ยโฮโลเว้ยเฮ้ย สะดุ้งเหมือนกันนะหมีภูอ่ะ ยิงช็อตนี้นี่สูญเสียความมั่นใจเลยนะ
มีผู้อาจจะแบบร้องว่าเฮ้ยแม่งมีคูณหกป่าววะเพื่อนตัวนี้
ยังนะยังไม่เข็ดนะอะไรแค่นะ ชนน็อก
<laughs>
ไม่มีนะไม่มี
เออ
เอโซสิบครับ
อืม เอ้าแล้วรถเฟียครับไปโดนน็อกจากฟลุกทีเอชครับแล้วซ้ำเอาไปน็อกใส่ข้างหน้าปอนไซเหมือนกันจากอัลคลอ
อุ้ย แล้วสโตนสโตนจะยิงเหมือนใครเหมือนจะขึ้นไปตรง high ground หรือเปล่าแล้วโดนยิงแล้วมันอาวันคอ
เรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยฮะจังหวะนี้ครับอาวันคอเก็บปอนไซออกจากเกมไปแล้วออนไลน์ยี่สิบสี่ขึ้นมาตรงนี้รถเฟียสก็น็อกอยู่ด้านบนซะด้วยผมบอกเลยแล้วปะทะกับไฟนี่ของ Power แปดแปดเนี่ยไฟ Power แปดแกแบบดักสุดด้วยนะผมบอกก่อนเลยฮะ
อืม แกเอาตายครับเพราะแปดแปด คือเล่นไมเทชเนี่ยคือไปแยกเล่นแบบไม่ไม่สามารถช่วยกันได้เลยอะนะ
ใช่ครับ
อืม
มาดูครับสโตนสโตนเหมือนจะโดนชาร์จฮะเหมือนรู้ตัวฮะสโตนโอ้โหเลี้ยวให้ไวแล้วอะไรยี่สิบสี่ยิงไปอะไรยี่สิบสี่ยิงไปยิงไปยังช่วยไม่ได้แล้วรถเฟียก็ลำบากสโตนก็ต้องหนีก่อนแล้วชาเวฟมาผมบอกแล้ว power ไปแกเอาสุดพี่อาร์ต
อืมจะได้ใส่เลยเมื่อกี้แล้วมีภูเข้าไปน็อกจากคอนเซปต์ครับแล้วหนีไปแบบนี้มีสิทธิ์ไปเจอคนอื่นด้วยเหมือนกันฮะไอไมเทชครับ
เราดูครับดูฮะจอดว่าไงฮะ เอ็ม ไอ เทส ว่าไงรถเฟียสนี่กำลังจะไหลแล้วนะครับแล้วนี่จอนี้ไปน็อกทางกล้วยชี้ของชาร์เปอร์ไปครับแล้วนี่จอนี้เก็บกล้วยชี้จากเกมไปแล้วเหมือนสโตนจะไปช่วยมาหรือเปล่าไรแค่จอนี้ไปน็อกมาตินวอร์ดัสมีปัญหาจริงๆครับวันนี้โดนชนเข้ามาจาก คิว ซี ที่เหลือสามคน
โอ้โห ดูครับแล้วเรียบร้อยฮะตัวน็อกไปให้ headshot จากเออร์นี่ฮะตรงนี้เอ็ม
อุ้ย เออนี่แก
สิบหก
double double knock ไปแล้วนะแล้วได้ไปหนึ่ง kill ตรงนี้แล้วได้เข้ามาเออนี่ได้แต้มจากเอเเป็น double kill ไปแล้ววอร์ดัสต้องแปะ smoke หลายทิศทางเหลือเกินโกดังตรงนี้อยู่ยากครับ smoke ซ้าย smoke ขวา smoke หน้าไปก่อน
อ๋อแล้วปาด
จะชนเพื่อน
แม่ก็ดานะปล่อยของหนักแล้วมีภูเดินเข้ามาได้ใส่แล้วเปิดปาออปชั่นกันแบงค์หนักตรงนี้ปีภูบอก
อุ้ย อุ้ยเหมือนผีหลอกครับเมื่อกี้ก็ดาร์ตกใจครับมีใครมาแบบแวบๆเข้าหน้ามาเฮ้ยแล้วก็เนียนเข้ามาใน smoke อย่างคมเนียนเข้ามาใน smoke อย่างคมไอ้สเวได้ยินเสียงมาแล้วมีผู้ไปน็อกคอนเซปต์อีกหนึ่งฮะ
ถามจริงๆ
แล้วเดินได้เข้ามาเอสเวคนเดียวเอสเวน็อกหนึ่งเราแต้มก่อนเราแต้มก่อนเอสเวซ้ำได้เดี๋ยวเดินมาปาดวอลดัสจบสิบหกฮะ
วอร์ดัตฮะท่านผู้ชม <laughs> โดน คิว ซี ชาร์จพังเลย
เหลือสามคนนะ คิว ซี ตั้งแต่ต้น
จังหวะเซตอะไรกันไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้
ไม่ หมีภูฮะตัวที
มีภูแชปเข้าไปฮะฉกคอขาด
หมีภูแลบรอบไปแลบไปเรียบร้อยเลยแค่น
<laughs>
โอ้โหเดินออกมาแบบนี้โดนน็อกฟรีไปแล้วทีมสเกตจีนจับปะทะพี่อาร์ตจับปะทะกับเอสซีเอ็กโคเอ็กโคชะเง้อดูฮิปฮิปมาฮิปไฟมาเรียบร้อยทูเคโดนน็อกแล้วซ้ำมาจากเกมทันทีจากเอ็กโคครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหไอโค
เรียบ
เรียบร้อยฮะระเบิดจากไดฮาร์ดไป
โอ้โหไรแค่นเอ้ยนะฮะโอ้แต่จะไฟเสร็จเมื่อกี้นะฮะหมีภูต้องเพจหมีภูเมื่อกี้งงเลยฮะคุยกับหัวไหล่เมื่อกี้
เรียกว่าเหนือทฤษฎีฮะ
ครับ
นะครับไม่มีใครกล้าเข้ามาเว้ยไม่มีใครเข้ามา
เฮ้ยใส่สมองกันไว้แวบน็อกก็อดดาร์ดไปหนึ่ง
ขาด มาจากไหนไม่รู้เลยนะ เฮ้ย
เฮ้ย เอ้ย มีภูอุ้ยโอ้โห
โอ้โห นึกว่าจะได้บายสู้กันแล้ว
ไม่รอดนะโดนตัวหลังผมบอกเลยโดนตัวหลังจอดยิงเรียบร้อยฮะ
บาย ตายเกิดอะตรงนี้ <laughs> คิวคอนเฟิร์มให้มีสามตั้งคิวครับจบสิบห้าไป
ครับ อืมอ่าแล้วอาร์คอจอนี้ไปน็อกเบวี่ได้ครับ ดูครับกอไผ่
อื้อหือดูตอนนี้ก่อนครับ
Power แปดแปด ครับชเวฟชเวฟมาจนนี้โดนน็อกจากเมกาไมล์ไปครับชเวฟโดนน็อกไปล่าวินคอจะเดินมาต่อแล้วดูเมกาไมล์เมกาไมล์กำระเบิดมาแล้วฟุกเทสจอนนี้เป็นน็อกคอสมอสบอยไปกำระเบิดเมกาไมล์ปาระเบิดเรียบๆไปโดนน็อกเข้าไปทีนึงฟุกเทสเก็บคอสมอสบอยจากเกมไปครับทูซับโดนน็อกจากระเบิดของเมกาไมล์
อีกลูกหนึ่งครับไม่ก็มาครับเน้นๆโอ้ย
เฮ้ยไปเออตีลังกามาทีตรงนี้จะเข้ามาช่วย จะระเบิดไปรุ่นเอาไปคออยู่ไม่ได้แล้วร้อนเหลือเกินนะเฮ้ยวิ่งมาก่อนบอกเพื่อนคานตามมาสโมกไปก่อน
โอ้มันก็มาครับแกไม่กล้าได้เลยครับแกไม่กล้าแต่แล้วมันก็มาระเบิดลูกหนึ่งน็อกเอาเป็นคลอไปทิ้ง
นี่ไงไม่กล้าได้ เรียบร้อยแล้วบูบัตมา ยู เอ็ม พี ระยะไกลเก็บทูซับจะเกมไปเชฟโดซับจะเกมจากบูบัตบูบัต triple kill ไอ้บูบัตบอกขอบคุณมากเพื่อน
โอ้โห
ยู เอ็ม พี ฮะ triple kill หลอมหลอมไป
หลอมหลอม <laughs>
เมกาไมล์บอกไอ้ที่ทำมาเพื่อ
แม่อุตส่าห์น็อกหล่อๆ
ไอ้หมดแล้วเพื่อนหมดแล้วเพื่อนตรงนี้
หมดแล้วเพื่อนตรงนี้นะ
บูบัตยิงนู่นฮะสุดสุดตรงอยู่ตรงนู้น
ไม่ก็มาไม่ได้คิวสักคิวเมื่อกี้
เมกาไมล์บอกโอ้โหอะไรแบบนี้
แต่เดี๋ยวว่าดึงเบวี่ขึ้นมาได้ครับไม่ก็มา
อืม นะครับแล้วเหลือตรงนี้ครับ power ไปเหลือฟลุกเทสคนเดียวครับมาดูฮะ เอ เอฟ เคาะไกลๆใส่โมโหฮะโมโหทีมซีเคทจินนะผมยิงแทบตายผมปาระเบิดแทบแม่นตรงนี้คุณมา steal kill ผมเอาไปหนึ่งไม่เท่าไหร่เอาไปสองผมยังไม่โกรธนี่เอาไปสามเลยแล้ววอร์มเดทหาเบคอนไทม์ครับท่านผู้ชม
อืม โอ้โห เอาละครับที่ด้านซ้ายของเอลซาฮาครับแล้วก็มี แอล เอ จี อยู่ด้วยครับเป็นชาร์เปอร์สองคนหรือเปล่า
ผมว่ารอบนี้อาจจะเป็นรอบของเบคอนไทม์ซะแล้วนะพี่อาร์ท่านผู้ชมครับเพราะว่าพวกแกเนี่ยเป็นแบบรอบแรกๆนะที่แกเหมือนแบบช่วงเฟสท้ายอยู่ในวง
<coughs> ครับ ครับนะฮะต้องดูว่ารับมือได้ไหมแล้วดูซิกแซกครับไปโดนน็อกจากวินโทเรส เอส แอล อาร์ เฮดช็อตไปทิ้ง
ครับสักพักทาง อี ทู ไนน์ ชนพังนะและยิงมา
ต้องต้องอ้อมนะ
ใช่ครับโอ้โหแล้วพี่อาร์ตปอมูด อี ทู ไนน์ ตรงนั้นว่าไงวิกฤตเหมือนกันนะฮะ
แน่นๆเหมือนกันนะ
<coughs> ใช่ครับเช่นเดียวด้านล่างหกนาฬิกานะฮะ เอ็ม ไอ ที เอส กับใครนะตรงนั้น เป็น เอ็ม เอฟ ซี นะฮะแล้วดูครับตรงนี้เข้ามางัดมาแล้วป๊อปตรงนี้ไปน้องมิสเตอร์ต้าได้แล้วดูจะไฟกันตรงนี้นัทเจอาลุกขึ้นมามาแล้วเชอร์ตี้เชอร์ตี้บอกกำอะไรกำอะไรกำอะไรการเล่า double knock ไปดูเด็กสมัยนี้เขาเล่นกันนะสำหรับเชอร์ตี้บอก no ทฤษฎี
แต่เอ้ยเราเรียกว่าเดินหน้าค้างไปทีเมื่อกี้
ได้ครับแม่แล้วดูนัทจาจากนี้ไปน็อกทางเจอราดได้นะจัสเปอร์โดนซ้ำจากเกมไปทันทีครับรถเฟสโดนน็อกอีกครั้งหนึ่งครับรู้สึกจะเป็น เอ เอฟ ซี ครับนี่ฮะ อี คิว ไปได้แล้วแซมเบ้จากนี้ไปน็อกทีทีของทีมซีเคทจิน
โอ้โหดูครับท่านผู้ชมครับนัวเนียหมดให้ด้านล่างครับ Onyx เอ็ม ไอ ที เอช แล้วก็ เอ็ม เอส ซี ครับแล้วดูเจอราดคานออกมาโดนระเบิดแน่นๆไปทีเจ้ากลางเมื่อกี้แล้วบอสซ่าครับเมื่อกี้แล้วลาซิโอครับไปน็อกเซซฟอร์ดได้
เรียบ แล้วยังไงต่อตอนนี้ไดฮาร์ดมานอนมา drop shot มาแซมเบ้ได้แต้มจากทีทีไปแล้ว เค โอ จี เข้ามาในพื้นที่ตรงนี้หวังจะมาช่วยก่อนเลโก้ครับไปเก็บรถเฟี้ยวจากเกมครับ
โอ้แล้วบอสซ่าครับมา เค โอ จี แล้วเรียบร้อยสโตนครับจะยิงระเบิดใส่จากวิกเตอร์ไปเหมือนกันฮะ
ไม่ได้เล่นฮะ เอ็ม ไอ ที เอส ฮะ <coughs> รู้สึกจะเหลือออนไลน์ยี่สิบสี่แค่คนเดียวนะครับแล้วดูบอสซ่าบอสซ่ากำมาจังหวะนี้
อืม
ปิกาชูปิกาชูมาแล้วแซฟฟอร์ดเรียบร้อยครับโดนน็อกแซฟฟอร์ดโดนซับจากเกมไปเลยแล้วเบียร์เซโดนน็อกครับท่านผู้ชมจากครอปบ้าไปแล้วอีคิวจุดนี้ไปเก็บทายน็อกแบบกาวนิกสปอร์ตน็อกไปดูครับเบคอนไทม์อย่างที่บอกแล้วอยู่ในวงแต่ไปน็อกแบบนี้จะโดนชาร์จหรือเปล่าภาพยังไม่ได้จับไปแล้วดูเมจิกอีสปอร์ตกับ
อืม
เค โอ จี บอสซ่าบอสซ่าเดินมาดอมดอมมองมองโยโย ย่อย่อโยกโยกอยู่แล้วไทยโดนซับจากเกมอยู่ ที จี สิบสาม
เอาละครับดูครับตรงนี้ครับ เค โอ จี ครับ เค โอ จี Puffer Bossa และ Friday ครับ Magic อยู่ด้านหน้านะครับ ลุยทูนายครับท่านผู้ชมครับสี่คนครบถ้วนแล้วเอ็กซี่โดนเก็บออกจากเกมไปเลยจากเบวี่ครับยิงจากพลภูเขานี้ไปเพอร์มูจบอันดับสิบสี่ไม่มีคิวครับ ดูครับเบวี่แล้วโดนยิงสวนเหมือนกันครับเบวี่ เบวี่ ต่อเนื่องไปครับตอนนี้ครับ เอ เอฟ
เบคอนไทม์ดึงกันมากลาซิโอจอนี้เฮดช็อตน็อกพัฟเฟอร์ไปครับ เค โอ จี มีปัญหาแล้วนะครับ
ครับ
แล้วอยู่บริเวณขอบวงพอดีด้วยแล้วเจฟจอนี้ไปเก็บอะไรยี่สี่ไปแล้วฮะเอ็มเอจบสิบสามครับท่านผู้ชม
ไม่มีคิว เอ็ม เอ เอช ครับวันนี้
แล้วดูใช่ครับเมจิกเข้ามาประชิดแล้วพี่อาร์ตท่านผู้ชมครับแล้วดูมาคอบบ้าโดนน็อกไปครับจาก
ดู เค โอจี ฮะ
ดี ทู อี โดนสวนคืนไปเหมือนกันนะครับ ซี จี คอบบ้าแล้วมาจากที่ลาซิโอครับนี่ฮะเฮดช็อตพัฟเฟอร์จะเกมไปแล้วเปิดประตูได้ออกมาแล้วไดฮาร์ระเบิดน็อกบอสซ่าไปเมจิกอีสปอร์ตวันนี้มาดุเหมือนกันอีกหนึ่งทีมนะ
ใช่แล้วครับ ดูว่าซิกแซก แล้วดูเมจิกครับเคลื่อนตัวเข้ามาชนใส่ เค โอ จี ครับฟลายเดย์ อยู่ในบ้านแล้วซิกแซกหันไปซ้ำใส่บอสซ่าก่อนครับตอนนี้นี่ครับแม่ได้ไฮครับได้คิวจากระเบิดไป แล้วด้านในเป็นฟลายเดย์ลูดอยู่ยิงอยู่ด้านบนฟลายเดย์ลากขึ้นไป เรียบร้อยครับแม่ฟลายเดย์เหมือนทิ้งระเบิดไว้ด้วยครับเมื่อกี้นี้ มาดูครับเมกาไมล์ครับ เอ เอฟ ด้านล่างของพวกเขาเนี่ย เอ็ม เอส ซี นะครับที่เคลื่อนตัวลงมาเหมือนกัน แล้วจะขึ้นยังไงครับมาชน M เอ่อ อี ทู ไนน์ ก่อนหรือเปล่า ดูครับด้านล่าง อี ทู ไนน์ แล้วตัดมาที่ชอตตี้และ ดี ทู อี ไฟน็อกใส่ครูได้แล้วครอปบ้าให้โดนยิงระเบิดน็อกไป ฝั่งนี้ครับนิมพยายามจะซ้ำครอปบ้าอยู่ อุลเฟสการเคลื่อนตัวเข้ามาครับตอนนี้แล้วมันก็มาไปน็อกใส่ฮันนามากุลิกได้เหมือนกันตอนนี้โอ้โห ซี จี ฮะลำบากแล้วเหลือคนเดียวแล้วครับ
ใช่ครับดูเมกาไมล์มาแล้วนี่หน้าชนหน้ามาโทนี่เคบอกได้สุดพี่โทนี่เคบอกได้สุดพี่เอ้ยกอไผ่ตามมาโทนี่เคบอกอย่าไปกลัวดิเฮ้ยอะไรปามาติดเองหรือเปล่าโทนี่เคบอก
ปาระเบิดเป็นสูตรฮะชิ่งไว้ฮะ
หลบ อ๋อชิงไว้นะทำให้ตัวเองกลับไปตั้งรับแบบใจเย็นแล้วทีดีได้แต้มจากกรูดไปครับแล้วก็ไผ่มานอนหลังหลังรถพังตรงนี้แล้วเบสเวตโดนน็อกอีกแล้วจากพิกาชูเอสเอลอาร์แล้วเมกาไมล์
ครับผม <laughs>
เอ็ม สองสี่เก้าไปเก็บเขาบ้าจากเกมไปครับ
โอ้โหดูครับท่านผู้ชมครับ วงมันบีบลงมานะครับเผลอๆจะจบปั๊มนี้หรือเปล่าชาร์เปอร์อยู่ด้านในสองคนนะเอาเวจีกับเอสโซซิฟ ด้านบน เอ เอฟ โดนยิงอยู่แล้วไม่ก็มามาซ้ำฮะมากุลิกออกจากเกมไปเลยครับ เอาแล้วเบวี่ครับไปโดนน็อกจากปิกาชูฮะด้านหลังเมื่อกี้นี้จาก เอส แอล อาร์ แล้วเวจียังไงแล้วเอ็มมาลุไฟครับแม่ไปน็อกใส่โซซิบได้แล้วฟุกที่เอสไปน็อกใส่เจฟเหมือนกันแล้วเวจีลูกขึ้นมาเอาเวจีโดนยิงสวนไปทีหนึ่งฮะโทนี่เคไปฮะ
เฮ้ย นี่อ่ะได้สุดปะผมบอกแล้วไฟแข่งมันกำลังเข้าร่องเข้ารอยขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วชัปเปอร์จบ
อืม
สิบเอ็ด ไปแล้วท่านผู้ชมครับแล้วดูครับซิกแซก เมจิกอีสปอร์ต ยังไงกันต่อตรงนี้แล้วเบคอนไทม์เข้ามาบริเวณ สิบสองนาฬิกาเหลือ สี่ คนครบนะครับโอกาสเป็นของพวกเขานะเพราะมันไม่ชนกับใครเลยนะน่ะ
ใช่ครับ
จะมีแค่ FaZe clan อีกทีมหนึ่งที่สวยๆแต่ว่าต้องระวังตรงนี้ให้ดีครับ FaZe clan เพราะเขาอยู่ในแอ่งครับแล้วเบวี่โดนยิงสวนมา
โอ้โหดูฮะมันก็มาครับ มันก็เรียบร้อยซิกแซกครับไปโดนไปไปน็อกใส่วินวิกเตอร์นะเมื่อกี้นี้ขออภัยครับ ในวงตอนนี้ที่กลายเป็น After Glow นะฮะที่อยู่ในไฮกราวแล้วเลซิกแซกได้คิวจากวิกเตอร์ไปแล้วครับ
ครับ
แล้ว FaZe Clan อยู่ในปั๊มทีมเดียวเลยฮะ
ครับ แต่ถ้าวงมันออกปั๊มทุกอย่างจบสิ้นนะครับ
โอ้โห ใช่ครับ
ผมบอกก่อน ต่อให้วงเด้งปั๊มปั๊มก็รับยากเหมือนกัน เดี๋ยวต้องดูมิสตันระเบิดน็อก ที จี สิบสาม ไปของ เอ็ม เอส ซี
ไมโครอยู่ในรถด้วยเมื่อกี้นี้
ของบีแล้วคุโรมิจอนี้ไปน็อกเบวี่ของ
อ้าว
เอ เอฟ ไปครับแล้วดูไอซ์จอนี้ไปน็อกฟุกหกหกไปแล้วลาซิโอสเปย์มาจังหวะนี้ครับได้นี่ไปน็อกวินทอเรสอย่างที่บอกมันเป็นด้านล่างอ่ะพี่อาร์ตนะแล้วนัทจาไปเก็บคุโรมิจากเกมไปวินทอเรสโดนเก็บเกมจากลาซิโอไปแล้วบูบัสตรงนี้ไปเก็บแซมเมลจากเกมไปแล้วกดโล่งๆมาโทนี่เคเฮดช็อตบูบัสออกจากเกม
โอ้โหดูฮาราซิโอกับระเบิดครับจัดดรอปใส่หรือเปล่าครับ FaZe Clan แล้วแหมแคนเซิลก่อน
ตรงนั้นมาเคลียร์ไปแล้วแต่เหมือนจะไป smoke เก็บของหรือเปล่าแล้ววงอัปเดตมาครับ FaZe clan ปั๊มนั้นยังอยู่ขอบวงครับ
อืมแล้วมันครึ่งครึ่งกับด้านบนด้วยนะฟุกทีเอชครับไปน็อกใส่ปิกาชูได้แล้วฟุกโฮโหครับโดนเก็บคิวจากไอซ์ไป
แล้วโอ้โหเขาตรงนี้ต้องตีกันแล้วเบียร์สิบเอ็ดจะไปเก็บเบวี่ออกจากเกมไปครับแล้วเชอร์ตี้โดนน็อกจากทีจีสามของ เอ็ม เอส ซี ไปแล้วเออนี่เจ้านี้เอาแบริวไปน็อกไม่ก็หมายได้แล้วฟุกเทสเจ้านี้ไปน็อกไดฮาร์ดไปครับแล้วฟุกเทสไปเก็บไปก็ช่วยจากเกมไปแล้วทีดีบอกไดให้มันสุดไดให้มันสุดแล้วเบียร์สิบเดินลงมาหน้าโยกไปทีแล้วตามมาตามมาแล้วกดไปไอ้บอกรอก่อนรอก่อนตรงนี้จะตีกันขอบวงครับเบคอนไทม์
แม่มาดีด้วยมีหกคิวด้วยครับวันนี้แล้วดูครับฟุกทีเอชครับไปเก็บคิวได้ห้าจากเกมไปเหมือนกัน เอ้าดูฮะแม่ระเบิดครับน็อกใส่เบสสิบเอ็ดไปครับจากเจ้ากายครับลูกนี้
โอ้โหรับเต็มครับเบียร์สิบเอ็ดน็อกไม่พักรู้สึกจะเป็นน็อกสามแล้วด้วยแล้วกดมาหลังรถตรงนี้ อี ทู ไนน์ นัด เจ อาร์ อี ทู ไนน์ รอจังหวะอยู่แล้วมีคนค้ำอยู่ด้านบนเป็น ดี ทู อี ฮะนัด เจ อาร์ บอกแล้วยังไงล่ะฮะลูกโผล่มาแค่หัวนะลูดน็อกมาถามจริงๆเธอ
โอ้โห คูณสาม เอ็ม โฟร์ นะฮะเมื่อกี้
เขายิงกันอย่างนี้แล้วอ่ะคุณผู้ชมดูดิ
โอ้ดีซีไม่ได้เถียงเลยครับเมื่อกี้
แล้วเชอร์ตี้บอกหลังเข้าหลังเข้าก็ไม่ยากครับพี่ยิงให้ตายน็อกไปอีกหนึ่งแล้วนี่ อี คิว ไปเก็บนี้มันจะเกมไปได้ครับแล้วดูครับไหลกันรัวๆตรงนี้แล้วเจ้าการระเบิดน็อกไปอีกหนึ่งฮะไอซ์โดนไปเฮ้ยแล้วเจ้าการระเบิดน็อกเออนี่ดูดระเบิดเข้าไปด้วยเอาดิฮะเบคอนทางกำลังจะวิกฤตที่ยี่สิบสามไปเก็บมิสต้าน็อกไปแล้วนัดเจเดินมาลูดให้มันสุดไปเก็บไปหมดแล้วพี่อาร์ตฮะไปเหลือในควันฮิปฮิปมาเรียบร้อยในหงายชดา
อียูนายครับยังดุฮะทีไฟน็อกไปสองก็จริงครับแต่โอ้โหนะจูเนียร์สู้
โดน
สู้แบบยิบตาเลยเมื่อกี้
โดนอีทูนายจริงๆด้วยนะ ผมบอกนึกว่าจะโดนชนในบ้านไม่ใช่ฮะ มาชนกันตรงเขานี้
เออโดนข้างบนนะครับ โอ้โห ด้านล่างครับ เอ็ม เอส ซี ครับ เข้ามาแบบนี้ครับ
<coughs> โอ้ แล้วดูครับเอ็กโคจนนี้ไปเก็บมิสตาร์จากเกมไปเชอร์ตี้บอกได้พี่ ถ้าโดนหลังเข้าเล่นแบบที่ผมเล่นครับพี่ คือยิงให้ตาย
อืม
ส่วน FaZe Clan นี่ไม่ต้องยุ่งกับใครกลายเป็น FaZe Clan เนียนฮะ
ใช่ครับ
เนียนสงัดอยู่ในปั๊มแต่ผมว่าเขาต้องเคลื่อนตัวบ้างแล้วเชอร์ตี้เก็บ อี คิว ไปแล้วดูสเปรย์มาในควันเชอร์ตี้ดึงจังหวะไว้อีทูนายอย่างเอาอะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับ ดูครับ โอ้โห อีทูไน
แล้วแกไม่ได้กลัวเมื่อกี้โนทฤษฎีนะ skill play พี่ฮะเดินเข้าไปแบบงัดเข้าไปเลยอ่ะ
ยิงสวนเลย นี่ครับ เชอร์ตี้ครับ รอรับ เอ็ม เอส ซี อยู่ ด้านขวามีเมจิกนะครับ ด้านล่างมี FaZe clan วงเจ็ดจะเด้งขึ้นมาหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเด้งลงไปหา FaZe clan ครับ
ผมว่าเด้งน่าจะเด้งไม่ไม่ติดเฟสแล้วนะอืมเพราะว่าตรงนี้มันขอบสุดๆแล้วครับสำหรับปั๊มน้ำมันตรงนี้
กลางๆ หุบกลางๆมาออกทั้งคู่ฮะ
FaZe Clan
โอ้โห เด้งหา FaZe clan ครับ มีสัดส่วน
แชมป์สิฮะแบบนี้
มีสัดส่วนของปั๊มนั้นอยู่ในนั้นด้วยครับ
แล้วมันลงไม่ได้นะโดนยิงฟรีหมดเลยครับเอาละฮะแล้วตรงนี้ดันกันเป็นสองทีมที่ต้อง
ใช่
fight กันด้วย FaZe Clan ได้ยิ้มมุมปากครับท่านผู้ชมใครที่เป็นแฟนคลับ FaZe Clan นี่รอเลยนะรอเฮเลย
อืม เอาละครับ FaZe Clan ครับ
จะลงยังไงอะพี่อาร์ตดูดิ
อุ้ย
เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกาะกงเกาะที่จะแตกหมดแล้วครับแล้วดูเจ้าการเฟิร์สเอ็ดแล้ววิวดูไปด้วยนะ เจ อาร์ นี่ฮอตเหลือเกินครับแล้วเชอร์ตี้ซ้ำทีจีสาวจะเกมไปแล้วนะ
อื้อหือ
เจ อาร์ แล้วมันเชอร์ตี้ไปน้องเอโคได้แต่ตัวมันติดกันเรียบร้อยคดีพลิก
อ้าว โดนน้องบีมยิงสวนมาให้ เอ็ม โฟร์ ลูด double kill ไปเมื่อกี้เป็น เป็น เป็น double kill หรือ triple kill ของน้องบีมเลยครับเมื่อกี้นี้
ใช่ครับแล้วลาโซ่ระเบิดเก็บนะ เจ อาร์ เมื่อสักครู่นี้ฮะเมจิกอีสปอร์ตฮะยังอยู่นะฮะผมบอกก่อนตอนนี้สามทีมสุดท้ายและ
อืม
เอ็ม เอส ซีเหมือนจะดึงกลับขึ้นมาได้หนึ่งคน
โอ้ แล้วเมจิกเนี่ยคะแนนวันนี้ดีมากด้วยนะครับ เอาละ เอ็ม เอส ซี ครับ เล่นเกมนี้เพื่อเข้าสู่การมีโอกาสได้เข้ารอบนะฮะ Super Weekend นะฮะตรงนี้แล้วดูครับมันไฟรออยู่ เขาชนมาน้องบีมปั๊มยาก่อนไหม และเขาสู้อยู่ด้านนอก ซิกแซกครอสอยู่ก็เรียบร้อยเลยครับแหมแล้วโดนยิงสวนมาจาก FaZe Clan ด้วยไอโคครับไปน้องใส่ลาซิโอได้ ลาซิโอโดนเก็บออกจากเกมไปจากไอโคครับของ เอ็ม เอส ซี
แล้วโทนี่เคบอกปิดงานสิครับรออะไรนะพี่ปิดงานสิครับแล้วซิกแซกได้แต้มจากน้องบีมไปแล้วโทนี่เคได้แต้มจากเอโคไป FaZe Clan ครับท่านผู้ชมครับกำลังนะฮะกำลังกำลังจะกินไก่ฮะแล้วเหมือนโทนี่เคเห็นแล้วด้วยโทนี่เคเห็นแล้วด้วย
อื้อหือเอาละครับ FaZe Clan ครับ รอปิดเกมแล้วครับ
<coughs> ดูครับ FaZe Clan โทนี่เค
คิวไม่เยอะฮะ แต่ move ดีฮะโทนี่เค
จริงจริงจริง FaZe Clan ซิกแซกบอกพี่อย่าพึ่ง
เรียบร้อยฮะท่านผู้ชม
อย่าพึ่งฮะขาดไปเรียบร้อยแล้วครับ FaZe Clan ครับอย่างที่เราพูดกันไว้ไหมพี่ฮะ
อืม
ยิ่งเล่นมันเหมือนมันยิ่งเข้ามือนะที่ผมสัมผัสได้จริงๆจังๆเลยนะ
ดีขึ้นเรื่อยๆครับหกคิวเท่านั้นฮะ
จริงครับ มาแล้วครับขวัญใจมหาชนอย่าง FaZe Clan ครับเงียบๆไปสัปดาห์แรกสัปดาห์สองดูดีขึ้นสัปดาห์นี้ดูดีขึ้นอีกนะ
อืม ใช่ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย damage ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ heal รับ damage ไปสองร้อยเจ็ดสิบแปดน้อยมากเพราะบ้านนี้ move มาดีนะสำหรับปั๊มน้ำมันกับหก
ใช่ครับ
kill ครับ
ถูกต้องฮะ